ส่งงานครับ ซี อาร์ วี เอ้ย ไม่ใช่ ซี อาร์ วี HRV นะ ไปกันใหญ่แล้ว ล้อเดิมนะครับ ท่อเดิม จูนน้ำมันโซฮอลเก้าหนึ่งนะครับ ก็ คันนี้เข้ามาจัดโปร ห้าพัน นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็ จูนกล่องหลักนะครับ คันนี้จูนใช้งานน้ำมันโซฮอลเก้าหนึ่ง นะฮะ ก็ อารมณ์คล้ายๆ Civic เอฟ บี อะครับ ลิ้นหรี่จัดๆเลยนะฮะ ปลดให้ครบๆนะฮะ เดินเนียนๆ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไอ Band ตัวจัดส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันนะครับ HRV ล้อเดิม สิบแปด ล้อหนักๆด้วย นะ ท่อเดิมนะครับ เปิดแอร์นะฮะ เกียร์ดีนะครับ ไป น้ำมันโซฮอลเก้าหนึ่ง เนี่ยล้อมันหนัก อ่ะ ไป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 ดูรอบฟาดไปก่อน เอาสิ เอาสิ อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ HRV นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ไม่ออก ออกมาไม่ดูเลย นะครับ อ่ะ โอเค ก็พีจูนะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะฮะ ก็ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำนะฮะ ตอนทำก็ได้เช็คให้หมดนะครับ คอยจุดระเบิดหัวเทียนนะฮะ แรงดันน้ำมัน แล้วก็ระบบน้ำนะครับ แล้วก็พีจูนนะครับ หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูน อย่างเดียวนะฮะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะครับ บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จูน รีแมพ Honda ก็เจอเลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ HRV นะครับ เครื่อง พันแปดร้อย นะ ล้อ สิบแปด ล้อเดิมโรงงาน ล้อหนักๆหนักจริง ท่อเดิมนะครับ จูนน้ำมันโซฮอลเก้าหนึ่ง ปลดลิ้นหรี่ให้หมด ปลดให้ทุกอย่าง นะครับ ขอบคุณครับ